ที่ศูนย์สาธิตการเกษตรกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ายสุรนารี เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจในบรรยากาศร่มรื่น คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวที่สนใจเข้ามาชม ภายในสวนมีทั้งสวนไผ่พืชผักหลากหลายชนิด ให้เข้ามาศึกษาและมีจุดให้อาหารปลากวางเต่า เหมาะสำหรับเด็กๆสำหรับส่วนที่กำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ใครเข้ามาต้องไปท้าพิสูจน์คือการเข้าไปยืนหรือนั่งในใบบัวยักษ์ บัวพันธุ์วิกตอเรีย หรือเรียกว่าบัวกระด้งยักษ์ที่ปลูกไว้ในสระน้ำภายในศูนย์ ซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ 60-70 กิโลกรัม และการที่จะยืนบนใบบัวนั้นต้องมีเทคนิค ไม่อย่างนั้นอาจพลาดเหยียบทะลุใบบัวตกน้ำก็ได้ คือต้องเอาแผ่นยางรองบนใบบัวก่อน เพื่อช่วยรับน้ำหนัก จากนั้นก็ค่อยๆเดินลงไปยืนบนแผ่นยาง เท่านี้ก็สามารถยืนหรือนั่งโพสท่าถ่ายรูปสวยได้ แต่ขอเตือนไม่แนะนำให้คนที่มีน้ำหนักมาก ไม่ควรพิสูจน์เพราะอาจจะพลาดตกน้ำก็ได้ ซึ่งศูนย์สาธิตการเกษตรกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ายสุรนารี เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ มีทั้งอาหารเครื่องดื่มไว้คอยบริการ มาที่เดียวถือว่าอิ่มทั้งอาหารอิ่มทั้งบรรยากาศ